สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแจ็คกี้บายกบหมานสารคาม วันนี้เหมือนเดิมครับผม มาตีนาน้ำท่วมนะครับ แต่เปลี่ยนหมายนะครับ วันนี้ผมมาที่ห้วยค้อนาเชือกนะครับ น้ำกำลังสวยเลยท่านผู้ชม น้ำท่วมนากำลังสวยเลยนะ มาถึงนี่ก็โมงนึงแล้วครับ กำลังจะลงเบ็ดเนี่ย น่าจะมีตัวอากาศก็เย็นๆนะครับสำหรับวันนี้ยังไงฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะครับ นานๆ นานๆได้นั่นทีก็ ไม่ค่อยมีคนดูนะครับ ช่วงนี้ ยอดยอดดูน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ลงถี่นะครับ ต่อไปมีเวลาก็จะลงถี่ๆให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว ลองเลาะตีดูนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ดันโล ดันโลตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชม โอ้โห แก้วเลย ตัวแรกมาแล้วท่านผู้ชม ดันโลเลยนะตัวนี้ กัดแบบงงๆนะท่านผู้ชม ผมตีผมตีเหยื่อออกไปใช่ไหมตีเหยื่อออกไปแล้วสายมันฟู่ ผมก็เลยไล่สายอยู่ ไม่รู้มันกัดตอนไหน ทีนี้พอผมหมุนมาสายมันตึงแล้วก็อ่าปลายคันมันนึกๆผมก็เลยปักเลย อยู่เฉยท่านผู้ชม เหยื่อมันจมน้ำไปแล้วนะ มันตกแล้วมันจมลงไปแล้วนะ เพราะว่า สายมันฟู่นะมัวแต่แกะสายฟู่อยู่ เต็มปากเต็มคำครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับเหยื่อ กบยางกบหมานสารคามนะครับ รุ่นตัวจี๊ด สามเซนนะครับ ขอแค่มีตัวครับ เป็นโดนครับ
Okay.
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวละร้อยเดียวเอง ฝากไว้ด้วยครับ ขอแค่มีตัวครับ เป็นโดนครับ สวยงามครับ ช่อนน้ำท่วมครับ ห้วยขอนาเชือกนะครับ แต้มแรกครับมาแล้วเช้าเช้า กัดกันแบบงงๆเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ แกะฟู่แกะฟู่เอ้าทำไมมันสั่นๆตึงๆก็เลยปึ๊กเลย เหยื่อมันจมลงไปแล้วไง ก็ว่า
มันเดินลงไปอีกได้ไหมแต่มันจะแฉะ
บ่ถึงถึงนี่แล้วตรงนั้นเดี๋ยวเลาะไปตรงนี้
เลาะตรงนี้ก็ได้ ตรงโน้นว่ะ
โหดันโลตัวแรกท่านผู้ชม ดันโลเต็มถังเลย เดี๋ยว
สวยอ่ะ
โดนครับ แต้มสองมาแล้ว แต้มที่สองมาแล้วท่านผู้ชม แต้มที่สองช่อนน้อย ช่อนน้อยแต้มที่สอง ปลาช่อนห้วยคอครับ ตัวไม่ใหญ่นะนี้ไซส์ด้ามเบ็ดนะท่านผู้ชม กัดเต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้กลืนลงมาเลยนะ แต้มที่สองสวยงามฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อ ตัวจี๊ดนะครับของกบหมานสารคามซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวละร้อยเดียวนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวละร้อยเดียวนะครับ สองแต้ม สำหรับคลิปนี้คงจะลากันไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมสรุปแล้วได้สองแต้มนะครับโอ้ไม่ไหวแดดร้อนมากครับ โอ้ร้อนแบบ ร้อนมากอะ ลมไม่พัดเลยนะครับ สรุปวันนี้ก็อ่าช่วงเช้านะครับช่วงเช้าก็ได้ปลาฟุก ปลาช่อนดันโลปลาฟุกนะครับกำลังแก้สายฟู่ไม่รู้มันมันคาบเหยื่อไปตอนไหนนะครับผมก็ไม่ได้มองนะครับ ก็ได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้อ่า ไอ้ไซส์ปลาเค็มมาอีกตัวหนึ่งนะครับสองตัวพอพอได้มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็ อ่างเก็บน้ำห้วยค้ออำเภอนาเชือกนะครับใครอยากมาทดสอบก็มาได้เลยนะครับน้ำกำลังขึ้นหมายกำลังสวยเลยนะครับ ผมว่าตอนเช้ากับตอนเย็นๆเนี่ยน่าจะกัดดีครับแต่ช่วงกลางวันนี้ไม่ไหวครับร้อนมาก ร้อนอยู่ไม่ได้เลยครับตอนนี้ร้อนไม่ร้อนดูดูดูน้องนอนแช่น้ำเลยเห็นไหมครับ น้องนอนแช่น้ำสบายใจเลยอ่ะน้องๆอ่ะ แช่น้ำแบบสบายใจเลยนะครับ เออกลับบ้านดีกว่าครับรีบไปตัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมดีกว่านะครับผมยังไงก็ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอกบหมานสารคามนะครับฝากกด ซับสไครบ์หรือแชร์ประสบการณ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่ามีหมายเด็ดๆที่ไหนก็แนะนำไว้ได้เลยนะครับในใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ